เด็กๆ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรกันบ้างแนะนำตัวสิลูก
โยครับ
ลิอา
รีอาครับวันนี้จะมาทำอะไรกันครับ
มาทำไอติม มาทำไอ
ไอติมไมโล
ไอติมไมโลเหรอ เนี่ย
ทำจากนมใช่ไหมลูก จะทำไอติมจากนมช็อกโกแลตลีอาทำจากอะไรลูก
ใช่แล้ว แล้ว แล้ว ทำจากสตรอเบอรี่
อ๋อลีอาชอบรสสตรอเบอรี่หรือลีโอชอบรสสตรอเบอรี่ เอ้ย
โยชอบรส
ชอบรสช็อกโกแลตใช่ไหมลูก ชอบคนละอย่างกัน ฉะนั้นเราจะให้คนละหนึ่งแพ็ค ให้หยอดเองนะลูกนะ อ้าว เด็กๆ เก็บออกลูก
เฮ้ย ไม่ได้แล้ว
เอาขยับไปสิลูกขยับไปใกล้ๆ
เก็บแข่งกัน
เก็บเอง <laughs> โอเค โอเค แม่เก็บให้
แข่งเก็บกัน
อ่ะ เก็บใส่นี่นะ
แข่งเก็บกันที่จริงผู้ชนะก็คือโย
อ่า ต่อไปเดี๋ยวต้องตัดนมนะลูก
ตัดนมให้แม่ตัดนมแน่เลย
อ้าว เด็กๆ เริ่มเทได้เลยลูก ค่อยๆเทนะลูกนะ อย่าเทให้ล้นนะ ค่อยๆเท อีกลีอาเทอีก
ไม่ได้
พอแล้วลีโอ เทขนาดเฮียดูของเฮียก่อน
อ๋อ
พอ อาลีอา เทลูกเทเลอะไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเก็บเอาลูก เออ อ้าว เก่งมาก อย่าล้นสิคะลูก อย่าล้น อาลีอา เทให้เต็มทุกบล็อกสิลูก
ว้าวดูอันนี้สีเต็มถังเลย
ลีอาครับ เทให้ตรงรูสิครับลูก ค่อยๆ เอาพอ แป้นอื่น หกไม่เป็นไรลูก เดี๋ยวเราเก็บได้ ช่วงนี้ปิดเทอมโรคระบาดแล้วก็ออกไหนไม่ได้นะคะ ก็พยายามหานู่นหานี้ให้เด็กๆทำจะได้ไม่เบื่อกัน เวลาไม่ทำอะไรก็
หมดแล้วอ่ะ
ดูแต่ทีวี
หมดแล้ว
หมดแล้วใช่ไหมคะลูกมันไม่พอใช่ไหม
ใช่
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวแม่เจาะให้ใหม่นะคะ
ต้อง นี่
อ้าวเด็กๆเทต่อเลยลูก
เราใกล้เสร็จแล้ว ใกล้เสร็จแล้ว
ค่อยๆเทสิลูกทำไมเทงั้นล่ะโอ้โอ้
มันเป็นอย่างนั้นน่ะ
เทอีกข้างหนึ่งสิลูกหมุนได้เห็นน้องไหม
มันหมุนเหรอ
เออ ถูกต้องลูก เออ อย่าให้ล้นนะครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเก็บเก็บได้ลูกลีอาเสร็จยังคะ อีกบล็อกนึงเสร็จยังคะ
แล้ว เสร็จแล้วอ่ะ
เสร็จแล้วใช่ไหม
เสร็จหมด
แล้วเราจะเอา เลียกล่องนมเลย ลูกพี่ <laughs> ว้ายพอแล้วไม่เลียไม้เลียมือลูก อ้าว แล้วต่อไป เราจะทำการเอาที่จับเสียบลงไปนะคะลูก ค่อยๆ เสียบลงไปนะคะ
ว้าว เจ๋งเลย
เจ๋งเลยไง
เจ๋งจัง
โอ้ยเจ๋งจังชอบไหมคะริโอ
ชอบมากการการเสียบเนี่ย
ชอบ
โอ้การเสียบนี่ชอบมากเลย
ใช่เพราะว่า
เวลาเทนี่ไม่ชอบใช่ไหมลูก
เพราะเพราะว่ามันมันสนุกจัง
มันสนุกใช่ไหมลูก
ใช่มันสนุก
อืม อาริโอ
เหลือ วิโอ
ดูทำศิลปะ
เดี๋ยวให้เฮียทำเองลูก
ดูเป็นการศิลปะ
อ่าต่อไปเราก็จะไปเอาเข้าช่องฟรีซใช่ไหมลูกช่องฟรีซประมาณสักสามชั่วโมงแล้วเราจะออกมาดูกันเนาะ
ใช่
อีอาร์มันมีอันหนึ่งที่แบบว่ายัง
เอาวางก่อนค่ะวางก่อนลูกเดี๋ยวแม่จะเก็บเองนะคะ ไม่เป็นไรอ่าเดี๋ยวเราจะทำการเอาเข้าช่องฟรีซนะคะ อ่าเด็กๆตอนนี้ได้สามชั่วโมงแล้วนะลูกสามชั่วโมงก็เราจะลอง เอ่อแกะไอติมออกจากแม่พิมพ์นะคะขั้นตอนแรกเราต้องทำไงลูกเอาลงแช่น้ำใช่ไหมลูก เออแช่น้ำไว้ก่อนได้ทีละอันค่ะลูกได้ทีละอัน จ้าได้ทีละอันนะลูกของลีอารอก่อนแป๊บหนึ่ง
ระวัง น้ำเปล่าจะ
อ่าแช่น้ำเปล่าใช่ไหมลูก
น้ำเปล่ามันจะนานิ่ม
อืม แช่ไว้สักประมาณกี่นาทีดี
สาม
สามนาทีเหรอ
ไว้
ต้องลองแช่แช่ก่อนสักพักลูกให้มันออก
หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบนาที
เอ๊ะ
อันนับยี่สิบถอยหลังสิแล้วแม่จะลองแกะให้
สิบ ไม่ใช่
<laughs> อ่ะนับถอยหลังสิ
ยี่สิบ ยี่สิบสิบเก้าสิบแปดสิบเจ็ดสิบหก สิบห้าสิบสี่สิบสามสิบสองสิบเอ็ด สิบ เก้าแปดเจ็ด หก ห้า สี่ สามสอง หนึ่ง ศูนย์
ศูนย์เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวแม่ลองก่อน
ยี่
ยี่สิบสิบเก้า
สิบเก้า
สิบแปด
สิบแปด
สิบเจ็ด
สิบเจ็ด
สิบหก
หกสิบห้า
ห้า
สิบสี่ สิบสามสิบสองสิบเอ็ด สิบ
สี่
เก้า
เก้า
แปด
แปด
เจ็ด
เจ็ด
หก
หก
ห้า
ห้า
สี่
สี่
สาม
สาม
สอง
สอง
หนึ่ง ศูนย์
อ่ะเฮ้อไหนลองสิคะเอาออกได้ไหมเอาออกได้ยังโอ้โหเดี๋ยวก่อนนะคะ
เปิดได้ไหม
อ
อืดื
ม เราออกแช่น้ำก่อนนะคะมันจะออกง่ายอ่าลิโอขึ้นมาชิมสิคะลูก อร่อยไหมคะลูก
อร่อยครับ
ลีอาอร่อยไหมคะ อือหือ
รสชาติโฟร์โมสต์อร่อยจริง
อันนั้นโฟโมสทำมาจากนมโฟโมสรสสตรอเบอรี่ใช่ไหมลูก
อ่าไม่ได้ไม่ได้แล้ว
ลีโอ
ถือไม่ได้อ่ะ
กินกินกินอะไรนะลูก รสช็อกโกแลตใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
ลีโอชอบทานช็อกโกแลตนะคะ แต่ลีอาจะชอบสตรอเบอรี่สายสีชมพูค่ะ อ่าเอาเอาเอาเด็กๆเก็บใส่เบ้าก่อน เดี๋ยวเรามาปิดคลิปก่อนนะลูกเนาะ เก็บใส่ก่อนลูกลีโอครับ เดี๋ยวเขากินต่อนะครับคนเก่ง ลีอาครับ เก็บก่อนค่ะลูก เก่งมาก อ้าวก่อนจบคลิปต้องบอก เอฟ ซี ไงมั่งลูก
กดไลค์กดแชร์กด
กดไลค์กดแชร์กด
subscribe เพื่อติดตามช่องคลิปใหม่ๆของเรานะคะ
อ่า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องๆทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ คุณแม่ฝากด้วยนะคะ สวัสดีค่ะสิลูก สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย